สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090-229-3684
เมื่อเวลา 22 นาฬิกาวันที่ 12 พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งเหตุ พบครอบครัวชายหญิงและเด็ก2คน นั่งนั่งนอนนอนอยู่ริมถนนสายศรีราชา ไร่กล้วย ใกล้สะพานรถไฟ หลังโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ปากซอยศรีราชา หนองค้อ ซอย 13 ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เป็นที่น่าสงสาร จึงได้เดินทางไปตรวจสอบพบครอบครัวดังกล่าวมีทั้งหมด 4 คน ทราบชื่อคือนายก่ำ นามแค อายุ 27 ปี ชาวอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย กับนางพาดีเมาะสะ อายุ 42 ปี ภรรยา และมีลูกสาววัย 7 ขวบ กับเด็กชายวัย 4 ขวบมาด้วย โดยสภาพที่พบเห็นครั้งแรก พบว่านางพาดีเมาะอุ้มลูกชายไว้อยู่ ส่วนลูกสาวนอนอยู่กับพื้นริมถนน ทำให้ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาดูเป็นที่น่าเวทนายิ่งนัก จนกระทั่งนายขวัญเลิศพานิชมาศ สส.ชลบุรีได้เดินทางมาพบ จึงเข้าไปสอบถาม ได้ความว่าครอบครัวนี้ตกงาน ไม่มีงานทำ เดินทางมาจากจังหวัดปทุมธานีโดยทางรถไฟ เพื่อจะไปหาเจ้านายเก่า ที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างที่จังหวัดระยอง แต่ระหว่างทางโทรคุยกับเจ้านายเก่า เจ้านายได้บอกว่าช่วงนี้ไม่มีงานให้ทำ จึงได้พาครอบครัวลงที่สถานีรถไฟศรีราชา เพื่อรอรถไฟเที่ยวกลับกรุงเทพ แต่รถไฟจะมีเที่ยวกลับกรุงเทพในเวลาประมาณ 15 นาฬิกาของทุกวัน จึงทำให้ต้องนอนพักที่ศรีราชาก่อน แต่ไม่รู้จะไปพักที่ไหน จึงไปนอนหน้าบ้านที่ไม่มีคน อยู่ริมถนนสายศรีราชาไร่กล้วย ใกล้ชุมทางรถไฟศรีราชา ซึ่งไม่มีคนอาศัยอยู่ ก่อนที่จะมีผู้ใจดี ซึ่งไม่ประสงค์ออกนาม ให้อาหารน้ำและมุ้งกับครอบครัวนายก่ำ ให้ได้อาศัยนอนกินอยู่ไป ก่อนที่จะมีรถไฟขาเข้ากรุงเทพ โดยนายขวัญเลิศยังได้มอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับนายก่ำเพื่อใช้เป็นค่าเดินทาง ค่าอาหาร และค่านมให้กับลูกทั้งสองคนไว้ใช้อีกด้วย ซึ่งนายก่ำและครอบครัวก็ได้ขอบคุณนายขวัญเลิศและเจ้าของบ้านที่มอบอาหารและที่หลับนอนให้พักผ่อนในครั้งนี้ด้วย
เอา
ช่วยเหลือกันไป
เสื่ออะไรให้
ครับ
ดูแลกันแล้ว
แต่ว่าแล้วเขาไม่กี่วันแล้วครับ
มาถ่ายผมทำไมเนี่ย
สนับสนุนโดยล้อปิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไป1ซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาติดต่อสอบถามได้ที่โทร 083-879-0411
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy